สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ คลิปนี้นะคะเรามีตุ๊กตาบาร์บี้สุดพิเศษกันค่ะ ที่ว่าสุดพิเศษเพราะว่าบาร์บี้ของเราในวันนี้เธอมีลำตัวที่นุ่มมากค่ะ เดี๋ยวเราจะลองจับมือของเธอให้ดูนะคะ ดูสิคะอรชรอ่อนแอนมากๆเลยค่ะ มือไม้อ่อนไปหมดค่ะ ถ้าดูผิวเผินนะคะ ก็เหมือนกับตุ๊กตาบาร์บี้ทั่วๆไป แต่พอเราได้ลองสัมผัสดูแล้วนะคะ confirm ว่าตัวของเธอนี่นุ่มมากจริงๆค่ะ บนกล่องนะคะเขาก็มีรูปเด็กผู้หญิงกำลังนอนหลับ แล้วก็อุ้มบาร์บี้อยู่ในมือ โอ้ ดูแล้วก็น่ารักจริงๆนะคะ ของเล่นตุ๊กตาบาร์บี้ตัวนุ่มนี่นะคะ ก็เหมาะสำหรับเด็กอายุ 3 ปีขึ้นไป ตรงนี้เขาก็มีเขียนเอาไว้นะคะ ตอนนี้เพื่อนๆก็คงจะตื่นเต้นแล้วนะคะ ที่จะได้สัมผัสกับบาร์บี้แสนนุ่มนิ่ม แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูรอบๆกล่องกันก่อนดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเรามองดูเข้าไปด้านในนะคะ แล้วก็เห็นบาร์บี้กำลังนอนหลับอยู่บนเตียง แล้วก็มีฉากด้านหลังเป็นหน้าต่าง เปิดหน้าต่างเอาไว้มองเห็นพระจันทร์เต็มดวง โอ้โอ้ สวยงามแบบนี้ละค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูด้านในกันเลยค่ะนี่ก็คือบาร์บี้ของเราค่ะ ลองจับดู ตัวเธอนุ่มนิ่มไปหมดทั้งตัวเลยค่ะ ขานี่ก็นุ่มๆนะคะ สามารถบิดไปมาได้ บาร์บี้ของเรานะคะ เธอก็ใส่รองเท้าสีชมพู ปลายเท้าของเธอนะคะ ก็สามารถบิดไปมาได้เช่นกันค่ะส่วนลำตัวนี้นะคะ ก็นุ่มนิ่มค่ะ เธอใส่ชุดสีชมพู หน้าท้องก็นิ่มนะคะ ส่วนแขนของเธอก็นิ่มค่ะ สามารถบิดหมุนไปมาได้ แขนเขินอ่อนไปหมดเลยค่ะ มือไม้ก็อ่อน สามารถรำไทยได้เลยนะคะเนี่ย ส่วนตรงหัวของบาร์บี้นี่นะคะ ก็ยังนิ่มค่ะ แต่ว่าจะค่อนข้างแข็งกว่าส่วนอื่นสักเล็กน้อย ส่วนหน้าตาเขาโครงหน้าของบาร์บี้แล้ว ก็สวยเหมือนบาร์บี้ทั่วๆไปเลยค่ะ ผมของเธอก็เช่นกันนะคะ ก็เหมือนกับบาร์บี้ทั่วๆไป ค่อนข้างนิ่ม แล้วก็ออกจากพองๆเล็กสักเล็กน้อย บาร์บี้ก็ใส่มงกุฎสีชมพูนะคะ แต่ว่าเป็นมงกุฎที่ทำจากยางค่ะ สามารถยืดหยุ่นได้แบบนี้นะคะ ส่วนชุดของเธอก็ชุดสีชมพูด้านหลังก็สามารถถอดออกมาได้ด้วยค่ะ ข้างในมีอะไรด้วย เราจะแกะมาดูกันชัดๆนะคะ ว่าบาร์บี้ซ่อนอะไรไว้ข้างใน ข้างในบาร์บี้ใส่เป็นชุดชั้นในสีชมพูค่ะ แล้วก็ด้านหลังก็มีป้ายยี่ห้อติดอยู่ด้วย เขาก็มีคำแนะนำสำหรับการทำความสะอาดบาร์บี้ตัวนุ่ม ก็บอกว่าสามารถซักแห้งได้นะคะ แต่ว่าไม่ควรที่จะซักกับน้ำ แล้วก็ไม่ควรที่จะ รีด ก็เป็นบาร์บี้ที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะลำตัวที่นุ่มนิ่ม แขนขาที่สามารถเคลื่อนไหวได้ สามารถบิดได้ แขนขาอ่อน เดี๋ยวเรามาลองบีบเล่นกันอีกทีค่ะ บิดไปบิดมาให้ดูกันชัดๆว่าตัวของเธอนุ่มนิ่ม แล้วก็มีความยืดหยุ่นมากแค่ไหน เดี๋ยวตอนนี้เราใส่ชุดของเธอไว้เหมือนเดิมก่อน เราคิดว่าเราชอบความยืดหยุ่นของตุ๊กตาบาร์บี้ตัวนี้มากๆเลยค่ะ แล้วก็บาร์บี้เธอก็ดูสวยงามมากๆด้วย สีก็สวย ใส่ชุดเสื้อผ้าก็สวย แล้วเพื่อนๆคิดว่าอย่างไรคะ ก็มาแชร์กันได้นะคะ เราหวังว่าคุณผู้ชมคุณจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกดปุ่ม Subscribe หรือว่าปุ่มติดตามได้ฟรี เพื่อที่เราจะได้แจ้งข่าวคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีของเล่นใหม่ๆ และเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก แล้วกลับมาพบกับเราได้ใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ